ตื่นเช้ามา สิบสี่ องศา พร้อมกับหมอกที่สวยมากๆ มาสายแม่ค้าเก็บหมดแล้ว อันนี้แกงนี่อย่างค่ะ นกกระทา เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันว่าข้างในเป็นยังไง เขาแกะสลักหินน่ะ ตรงนั้นเหมือนมีร้านอาหาร ลองเข้าไปดูไหม มีแคมปิ้งได้ด้วย อยากลองแหนมปลา เป็นเนื้อปลาแบบนี้ มีพริกด้วย นกกระทา แจ่วปลาแดก มีข้าวเหนียวเข้าไปเลย อืม ตรงข้างล่างนั้นมีเรือด้วยอ่ะ พอสั่งตำหมี่ขาว ไก่ย่างร้อนๆเลย เจอกันทริปหน้านะจ๊ะทุกคน
บ๊ายบาย
บาย สวัสดีเช้าวันที่แปดของทริป เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดหลักซาวซื้อของฝากไปฝากที่บ้าน เดินออกจากที่พักก็ถึงตลาดเลย อยู่ใกล้กันมาก ติดกันเลยแหละ อากาศเย็นมาก ตื่นเช้ามา สิบสี่ องศา พร้อมกับหมอกที่สวยมากๆ แล้วเราจะไปดูของแห้งๆติดรถเอาไว้กินระหว่างทางด้วย ตลาดนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริง เดินไม่หมด เมื่อวานมาเดินแล้วรอบหนึ่งตอนเย็นเนาะมีทุกอย่างของใช้ของกิน คุกเป็นหินเลยอ่ะ
เล็กแล้ว
เออเป็นเหล็ก พูดผิด <laughs> เป็นเหล็ก
เล็ก
กระบวยเหรอ เนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อ เป็นช้อนแบบที่เราเคยไปเจอที่เชียงขวางอ่ะที่
ที่เขาใช้กระป๋องใช้อะไรมาทำเหรอใช่ไหม
ที่ร้านเฝออ่ะ มัน มันไม่ได้หนักนะ มันมันมันเบาเบา
เบามาก
ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไร
ดูตะกั่วมันนุ่ม
เกรงใจแม่ค้านะ ไม่กล้าถามเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ <laughs>
ไหน
ดูเหมือนว่าตลาดจะวายแล้วนะ เพราะว่าเรามาก็จะเก้าโมงแล้วว่า
นี่เขาเปลี่ยนกะ
<laughs> โอ้ย แต่ตอนเย็นนะของเยอะมากนะ เต็มนี่เลย แล้วก็มีผักมีอะไรที่แบบว่าผักประเภทที่เราไม่เคยกินน่ะ หลายๆอย่างเลย ก็คือเมื่อวานนี้ก็ซื้อไปพอประมาณแล้วแหละ แต่ว่าติดใจไง ตอนเช้าก็เลยมาอีก แต่ว่า <laughs> มาสาย <laughs> แม่ค้าเก็บหมดแล้ว พอทันแล้ว เดี๋ยวลองไปดูข้างใน น่าจะมีกับข้าวแบบสำเร็จ
อ๋อครับ
โอ้ยเสียดายอ่ะ สตรอเบอรี่อร่อยมากเนาะพี่อุ๋ยเนาะ เมื่อวานเนี้ย แย่งกันกินอ่ะ
สตรอเบอรี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ว่าจะมาซื้อสตรอเบอรี่เพิ่มด้วย รสชาติดีอ่ะ อร่อย สบายดี พัดหมี่เนาะ เอิ้นพัดหมี่คือกันบ่ <laughs> เอาคั่วหมี่ <laughs> โดยเอาถุงหนึ่งค่ะ
เอา เอาอันนี้นำ
เอารวมไหม
กับ กับอัน ร่วมกันสิบพันเลยบ่
สิบพัน สิบพัน เป็นยี่สิบ
หน่อยหลาย
ขอบใจ <laughs> ซาลาเปาไข่ ไข่นกกระทาไม่ได้กินนานมาก อันนี้ต้มบ่ค่ะ ไข่ต้มเนาะ
ต้ม
เมื่อวานซื้อไข่แบบนี้ไปกิน เป็นแบบ รสชาติเหมือนไข่ทรงเครื่องบ้านเรา อันนี้อะไร สบายดี อันนี้อย่าง นกกระทาโอ้เมื่อกี้เราซื้อไข่นกกระทาแล้วเรานี่เราต้องเอานกกระทาไปด้วย
วาย ชอบเลย กินทั้งหมด
นี่
นี่นี่
เอาข้าวเหนียวสิบพันเด้อ ปลาเผา ขอบใจ นี่อันเนี้ย เห็นตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลอง
เออแหนมป่าบอกเออ แม่นแม่นนี่หยัง
มันกินได้เลยบ่ค่ะ แหนม
แม่น
มันแต่กินดิบได้เนาะ
แหนมมันสมเออ
นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันว่าข้างในเป็นยังไง <laughs> เอาไปลอง ไปสักสามอัน แจ่วไหม แจ่วต้องมีนะ <laughs> อันนี้ อันนี้แจ่ว แจ่วแมงดามี
เจแมงดา
มี อัน อันใดปลาแดกอันนี้บ่
อันนี้บ่
อันนี้เนาะเออ
แม่น
เอาปลาแดกสิ <laughs> นี่เด้อ เป็นเท่าใด
มันบ่ได้นับได้ครบแล้วก็ครบเลย
เดี๋ยวไปรอดูว่าข้างในจะเป็นยังไง
สาวห้ายี่ยี่สองหมื่นห้า
อืม กับข้าวเขาก็มีนะ
อืมแต่ขอถูก
อันนี้แกงนี่อย่างค่ะเนี่ย
อ๋อซี้นหมู
อ๋อมันไม่ใช่
อ๋อ สิ้นหมู อ๋อ
อ่อม
นี่ก็เป็นขนม ป๊อปคอร์น ผงซักฟอก โอ้ย เสียดายไม่ได้ผัก อืม สตรอเบอรี่ก็อร่อย อุปกรณ์ทางการเกษตร ก็มีเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เราแวะซื้อน้ำ เอาขวดใหญ่ไหม
เอาคุณเนี่ย
สบายดี น้ำยกไปได้เลยเนาะ เท่าใดค่ะ
ใหญ่เท่านี้
อ๋อนี้กับขวด
มันหมดครับไม่มีมีมีเขาบอกหมดครับ
อ๋อ โอเค ถ้างั้นเอาไปสองขวด
เอาสองอันเนาะ
เออ เอาไปสองแพ็ค <laughs> โดย
เอาสองแพ็คเนาะ
อืม ตรงนี้เป็นร้านขายจักรยาน น่ารักอะ ข้าวโพดนะนี่ มีข้าวโพด
มันแห้ง
อ๋อเขาทำไร่มันด้วย เขายกร่องมันแล้วน่ะ โอ้โค้งมันมากอะ
เยอะมาก เหมือนกันนะที่นี่ แล้วก็ชันเหมือนกันด้วย
หัวห้วยกอก กอกหรือทอกมากอกเนาะ
อ่านไม่ทัน
<laughs> โอ้เขาแกะสลักหินน่ะตรงนี้ข้างหน้าพี่อุ๋ย ข้างหน้านะ อันเนี้ยที่เรามาทริปตอนนั้นที่เอามอไซค์มาทริป thakhekloops อะที่เราหาแล้วเราไม่เจออะนี่แหละอยู่ตรงนี้
ไอ้
อืมเขาจอดมอไซค์ตรงนี้นี่โอ้นี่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 
นี่ก็มีนี่ก็มี
อุ้ยช้าหน่อยอุ้ยช้าหน่อย
เออมีเยอะเลยเนี่ย
นี่เจอแล้วรอบนั้นเราอะหาไม่เจอขับเลยไป
ระวังโค้งอันตราย
ระวังโค้งอันตราย
จริง
เออ โห หินร่วงลงมาใหญ่มากอะ อากาศเย็นนะ
ใช่อากาศเย็นมากเปิด
ข้างนอกเย็นมากเลย
เปิดกระจกทีสนุกเลย อากาศเย็นดี
ว้าว ตรงนั้นเหมือนมีร้านอาหารเลยอะ นู่นน่ะ อยากกินกาแฟอะ ลองเข้าไปดูไหม
ดูไหม ได้ได้หาทางเข้ากัน
เข้าทางไหน
ลงนี่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมมันชันไปนะ
ไม่ใช่ลงไม่ได้ <laughs> ชันมากนะพี่วินนั่นน่ะ
ชันไปนะ
หาหาทางเข้าหาทางเข้า
อะไร
ที่รู้ต้องเลี้ยวซ้ายแหละเดี๋ยวซ้ายไปดูก่อน
ท่าล่างรีสอร์ท
นั่นแหละ บอกเห็นมีรูปร้านอาหารร้านกาแฟอ่ะใช่แหละใช่แหละเข้าไปเลย แวะหากาแฟกินสักหน่อย ใช่แล้ว ร้านกาแฟต้องวิวสวยมากแน่ๆเลยวิวแบบเมื่อกี้อ่ะ นี่ไง โพสีท่าล่าง ว้าว วิเขามีแคมปิ้งด้วย ที่นี่แคมปิ้งได้ด้วย มีกาแฟมี ค็อกเทลมีอาหารบรรยากาศดีมาก นี่ อเมริกาโน่เย็นมาแล้ว อุ้ยตรงนี้มีที่นอนอาบแดดด้วย อาบแดด <laughs>
นั่งเรือไม่จะพา นั่งเรือข้ามไปฝั่งโน้น
โอ้ตรงนี้มีเรือด้วย มีแพ
นั่งเรือไหมพี่ขับให้
อืมเขาน่าจะมีบริการอุ้ยไม่เอาหรอกไม่กล้าขึ้นหรอกถ้าอุ้ยขับ
เดี๋ยวพี่ขับเอง ข้ามไปแค่ฟากนู้นเอง
ตอนนี้โค้งเยอะเหมือนกันนะ ถนนดีนะเนาะ
ดีมาก
ถนนดีมากแต่ว่าโค้งเยอะแค่นั้นแหละ
พี่
เพราะว่ามันเป็นบนเขาไง แบ้
นี่
<laughs> แบ้น้อย ตอนนี้เรามาถึงที่เมืองนากายแล้ว
วิวฝั่งนี้มัน
ต่างชาติก็ปั่นจักรยานเยอะเหมือนกันนะ
ผ่านบนลูปนะ เก่งมาก
ต้องแข็งแรงขนาดไหน
ตรงนี้ชันนะบอกให้ว่าตรงนี้ชันมาก
ใช่มันชันมากดูดิ
เลี้ยวขึ้นมาก็ยังชันเลย
เห็นต่างชาติคือปั่นจักรยานเยอะมาก โว้ โว้โว้ เมืองยมราชอ่าตอนนี้เราเข้าสู่เมืองยมราชแล้ว โอ้โห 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 ว้าย ว้า มา อยากลอง แหนม แหนมปลา มัดมาแบบนี้ น่ารักเชียวห่อใบตองแล้วก็เอาหนังยางมัด อุ้ย มีน้ำออกมาด้วย อ๋อ เป็น เป็นเนื้อปลาแบบละเอียดเลย เป็นเนื้อปลาแบบนี้ อืม มีกระเทียมด้วย นี่ อืม เขาใส่กระเทียมแล้วรสชาติอ่ะจะออกเค็มๆ ยังไม่เปรี้ยว เพราะว่าแบบต้องเอาไว้อีก เพราะชอบเปรี้ยวกว่านี้ ถ้าเป็นแบบพวกแหนมอะไรเงี้ย อันนี้เหมือนเขาเพิ่งทำเลยอ่ะ แต่มันอร่อย แต่ตอนนี้มันไม่เปรี้ยว คือปอชอบกินเปรี้ยวๆไง โอ้มีพริกด้วย นี่ นี่ อืม เราซื้อแจ่วปลาร้ามาด้วยเนี่ย อืม แจ่วปลาแดก วีข้าวเหนียวเข้าไปเลย นี่ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม ตุยปลาแดก เนี่ยพี่วี
อืมโอเค หอมมาก
เป็นไร นี่ อืม อืม หอมชิ้นเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
มามา หอมชิ้นนั่นแหละ
<laughs> อืม ไม่ใช่กระเทียม
อืม
กระเทียมใช่ไหม
อืม
หอมกระเทียมนั่นแหละ อืม เขาใส่เครื่องเยอะ มันอร่อย นกกระทา อร่อยอ่ะ เนื้อไม่เหนียว เนื้อนุ่ม อืม อร่อย ถ้าถามว่ารสชาติ เหมือนอะไร ก็คล้ายๆไก่ประมาณนั้น แต่ว่าจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ไม่ใช่ว่ากลิ่นเหม็นนะ เป็นกลิ่นหอมอ่ะ กลิ่นหอมของของนกอ่ะ ถ้ำนางแอ่น ไปดูไหม โอ้ยหนาว
อ่าหนาวแล้วนะ
หนาวมาก
ของบอลลูน แล้วก็หนาวไหมครับ
อู้อู้ตกลง
ระวังนะ
หินหัวโขนเท้าเสียงเรียบ
นี่ขอคุณ
อ๋อโอ้นี่ไง
เฮด
นี่ไง เฮดภาษาอังกฤษ <laughs> จะพยายามอ่านภาษาลาวไง ก็เลยลืมดูภาษาอังกฤษ ศิวลึงของท้าวเสียงเรียบ โอ้โห ตรงข้างล่างนั้นมีเรือด้วยอ่ะ อ๋อ ไม่น่าเลยเห็นข้างหน้ามีชูชีพด้วย มีเสื้อชูชีพ
ลองไปดู
ตรงทางเข้า บ่อนนั่ง
สมาธิ
สมาธิ หินรูปพระธาตุ อ๋อ ตรงนี้เป็นท่าเรือ อืมท่าเรือลงไปก็มี
มีเรืออยู่
มีเรืออยู่ตรงนั้น โอ้ผ่านล่องเขา เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูท่าฝรั่งกัน ปอสั่งตำหมี่ขาวไก่ย่างด้วย อู้ไก่ย่างร้อนๆเลย มีแจ่วด้วย ไว้เจอกันทริปหน้านะจ๊ะทุกคน
บ๊ายบาย
บาย